ครูไพบูลย์ฟ้อง ยี่สิบ ล้าน ประจักษ์ชัย เอ๋มิรา ซัดอย่าปากพล่อย เจอสวนกลับเดือด ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ครูไพบูลย์เดินหน้าฟ้องสี่คนที่เคยสนิท ประจักษ์ชัยไหทองคำ เอ๋มิรา พร้อมด้วยนักปั้นศิลปินสองคน ข้อหาหมิ่นประมาท เรียกเงิน ยี่สิบ ล้าน โพสต์ชัดอย่าปากพล่อยไปวันๆ อีกฝ่ายโต้กลับหลังจากนี้จะไม่มียั้งมือแล้ว ก่อนหน้านี้มีการเดินหน้าฟ้องร้องหลายคดีสำหรับครูไพบูลย์แสงเดือน ที่แจ้งความเอาผิดในข้อหาคดีหมิ่นประมาท กรณีเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าให้เสียหายและเสื่อมเสียชื่อเสียง รวมถึงฟ้องเอ๋มิรา อดีตภรรยาด้วย เรียกค่าเสียหาย หนึ่งล้านบาท ต่อมาวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูไพบูลย์โพสต์รูปลงเฟซบุ๊กพร้อมใส่ชุดสูทจัดเต็ม ระบุข้อความว่า วันนี้มีนัด ชุดเลยเป็นทางการนิดนึง พร้อมเช็คอินสถานที่ศาลจังหวัดเลย นอกจากนี้ยังได้แชร์เอกสารฟ้องของทนายความ ซึ่งปรากฏชื่อครูไพบูลย์แสงเดือนเป็นโจทก์ข้อหาหมิ่นประมาทและหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเรียกค่าเสียหาย ยี่สิบ ล้าน แต่ยังคงปิดชื่อจำเลยไว้ ก็จบไปแล้วกับเนื้อหาสาระดีๆนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ